สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ลอบครับพี่น้อง หลังจากครึมๆ มีฝนตกไปอยู่ครับ ผมก็เลยว่าผมสิเอาลอบมาใส่นะครับ ผมมาใส่ในป่าผือนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนเพิ่นว่าใส่ให้เบิ่งแหน่ เวลาใส่ลอบใส่จั่งใดครับพี่น้อง เวลาสิใส่ลอบสิใส่นำจั่งใดจั่งสิถืกเพิ่นว่า อ่ะ พี่น้อง ผมก็มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาแนะนำวิธีการของผม นี่ผมใส่มานะครับ แต่ว่ามันถืกบ่ถืก ก็พี่น้องเพิ่นก็ว่าให้ใส่ให้เบิ่งแหน่ บอกแหน่ว่าใส่จั่งใดเพิ่นว่า มันจั่งสิเข้า เพิ่นเห็นเข้าดีเพิ่นว่า เอา <laughs> ก็มันก็แล้วแต่มันสิเข้าครับพี่น้อง แต่ว่าวิธีการใส่เฮาก็เบิ่งคลองปลาก่อนครับพี่น้องนี่ จั่งซี้มันเป็นคลองเห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยมันเป็นคลองจั่งซี้ เป็นคลองแล้วก็นี่ครับ มันสิเป็นคลองไปจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่เป็นคลองไปจั่งซี้ นำป่าผือมันก็สิมีคลองแบบว่าคลองประมาณเนี่ย ปลาสิแล่นครับพี่น้อง นี่ครับ ปลามันสิแล่นออกไปพุ้น นี่ครับ นี่ครับ คลองเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ปลามันสิแล่นออกมาจากน้ำลึกเด้อครับพี่น้อง เนี่ย น้ำลึกทางนู้น หนองใหญ่ทางนู้นสิแล่นออกมา หาเล่นครับ ถืกฝนถืกหยังก็หากินเหยื่อหาหยังเด็กแล่นมานำคลอง เดี๋ยวผมสิใส่หม่องนี้หลังหนึ่งครับพี่น้อง หม่องใดคือสิเป็นฮ่อมปลาเนี่ย เฮาใส่เลยครับพี่น้องเนี่ย ประมาณฮ่อมปลาแล่นเนี่ย วิธีการใส่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ เพื่อการบ่เสียเวลาพี่น้องหลายคนเพิ่นอยากให้ใส่ให้เบิ่งนำ ผมมื้อนี้ผมก็มาแนะนำสูตรของผมครับผม ก็แต่ละคนอาจสิบ่คือกันครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ นะครับ ผมสิใส่ให้เบิ่งนำครับพี่น้อง นี่ครับ หันปากไปทางน้ำลึกเด้อพี่น้อง นี่คลองนี่ผมสิใส่คลองนี่ นี่ครับผม วางไว้จั่งซี้ หลังจากวางในตำแหน่งแล้ว เราก็หาหญ้ามาปก ของผม โอ้ ผือแทงตา ผมสิเอากอผือนี่ครับมาเหน็บไว้ ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดครับ นี่ครับ เหน็บให้มัน บังคับให้มันแล่นคลองที่แบบเป็นแปลนนี่แหละครับพี่น้อง เอาสิเฮ็ดคลอง พื้นเหน็บไว้อย่าให้มันมีฮูโหว่ครับ สูตรไผสูตรมันเด้อครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องเพิ่นอยากเห็นมันก็ ผมก็เลยว่ามาใส่ให้เบิ่งนำครับ ใส่จั่งใดปลามันยังเข้าดี ปกไว้ นี่ครับ ปิดคลองให้มันมี เห็นไปคลองเดียวนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ปกไว้ นี่ครับ ปกปากไว้สิ ให้มันแล่นคลองที่เฮากำหนดมัน บ่ให้มันไปทางอื่นครับพี่น้อง มันก็สิแล่นมานี่แหละครับพี่น้อง จัดให้ครับพี่น้อง ใส่แค่นี้ครับ เดี๋ยวมันก็สิแล่น แล่นออกมานี่นะครับ แล่นมาหาเล่น ตามแบบว่า ตามธรรมชาติของมันนะครับพี่น้อง ถืกฝนนี่แล่น ของใดเป็นคลองนี่แฮงแล่นดีครับ นี่ครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้ ผมใส่ไว้ละ นี่ครับ เป็นประมาณนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่พี่น้องเบิ่งนำนี่ครับ เป็นคลองจั่งซี้เลย เห็นบ่ครับ คลองมันสิไปจั่งซี้ มันสิแล่นดีครับ ฝนตกมักสิแล่นนำคลองจั่งซี้ล่ะ นี่ครับคลอง นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็น ออกมานี่ เข้ารอบพอดี <laughs> อ่ะ พี่น้อง จั่งถ่าลุ้นกันครับ มื้อนี้พามาใส่ให้เบิ่งครับ เพิ่นอยากเห็น บ่ต้องใส่เหยื่อใส่หยังนะครับนี่ แบบหาหม่องมันสิเป็นตาปลาแล่นนี่ เฮาดักไว้เลยครับ นะครับ แต่ถ่าลุ้นผลงานกันครับ บัดที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม <laughs> นะครับ หลังจากเฮามาใส่ลอบไว้แล้ว จักมื้อบ่พี่น้อง สองสามมื้อนี่แหละ ผมก็เลยว่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ จักสิเป็นจั่งใดครับ มันสิ ฝั่งทางนี้ผมบ่ได้ใส่ครับ ตะกี้เฮาใส่ฝั่งทางพุ้นครับ ที่มันถืกดีๆ ก็เลยมาใส่ฝั่งทางนี้ ฝั่งที่เฮาใส่เบ็ดนี่ครับพี่น้อง ก็เลยว่าจักสิเป็นจั่งใด เพราะว่าฝั่งทางนู้นส่วนใหญ่มันจะถืกปลากระสงเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนฝั่งมาใส่ฝั่งทางนี้ว่ามันจะถืกปลาหยัง เห็นปลาค่อมันหลายซั่นเด้ฝั่งทางนี้ ก็เลยมื้อนี้พาพี่น้องมายามครับผม หลังจากเฮามาใส่แล้ว เฮามาใส่แล้ว แล้วเฮาก็สิมาเบิ่งครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นอยากให้เห็นใส่ให้เบิ่งมื้อนี้ผมก็มาใส่ให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ผ่านไปสองมื้อ สามมื้อ สองมื้อ เฮาก็มาเบิ่งนำกันครับ บัดนี้ หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เป็นการ เขาเอิ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ใส่ให้เบิ่ง เปลี่ยนหม่อง เจ้ามื้อนี้มากับของหมานอยู่เด้พี่น้อง <laughs> มากับของหมานอยู่ มากับของหมานอยู่ ใส่ไปพุ้นหม่องหนึ่ง เดี๋ยวเข้าคลองนี่ก่อนครับพี่น้อง ไปคลองนี่ก่อน ปลามันแล่นดีอยู่เด้ มันสิเข้ารอบบ่ล่ะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ใส่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกัน เฮาใส่ไว้หลังนี่ อ่ะ เบิ่งกันครับว่าสิถืกบ่ เอาครับผม อย่างที่บอกแล้วครับ เป็นการหาครับ เข้าบ่ เข้าบ่ โอ้ย พี่น้อง บ่เข้านี่ครับ ปลากระเดิด กระเดิดตัวหนึ่ง ปล่อย โอ้ย คือบ่แล่นเนาะ มาใส่ให้เบิ่งคือขายหน้าตัวนี้พี่น้อง เออ เอา ผมสิใส่ไว้นี่อีก มันสิบ่แล่นอยู่บ่พี่น้อง ฝนตกแฮงกว่านี้สิแล่นอยู่ดอก ก็ใส่ไว้คือเก่า มันต้องแล่นจักมื้อแหละครับ มาครับ ลุ้นหลังต่อไป คลองนี่ มันตะแล่นได้ครับ เป็นตะแล่น เนี่ย บ่แล่นครับ เข้าแต่ปลากระเดิดนะ โอ้ย หม่องนี้บ่ถืก เดี๋ยวผมสิย้ายไปใส่หม่องใหม่ครับหลังนี้ แสดงว่าฮ่อมนี่ปลาบ่แล่นดีปานใดเว้ย ว่าสิย้ายบ่ย้ายดอกครับพี่น้อง บ่ย้ายดอก ใส่ไว้นี่แหละ มันต้องถืกสักมื้อแหละครับ คลองมันงามดีครับ มันเป็นตะแล่นออกมาเล่นนะครับพี่น้อง เอา ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ นะครับ เข้าป่องนี่ นี่ครับ หมายเฮาหมายไว้อยู่ <laughs> มันมาเบิ่งจักสองรอบ คันมันบ่ถืกนี่ ก็สิบ่ใส่แล้วเด้ครับ เก็บนะครับ <laughs> ครับพี่น้องก็ว่าใส่ไว้นี่ละ ฝนมันตกมันก็สิถืกดอก ฝนบ่มาครับ มันเลยบ่ถืก ฝนตกถืกอยู่ครับ ฝนบ่ตก มันบ่ค่อยถืกครับ เฮาใส่ไว้ในมันครับ หลังนั่น พุ้นครับ ใส่ไว้พุ้น นะครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้มาที่นี่ หลังนี้ใส่เลิกอยู่เด้ครับ เอาละครับ เป็นหยังล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งผมสิเบิ่งปลา เออ ปลากระเป้า ปลากระเป้า พุ้นน่ะ ปลากระเดิด ค่ายพุ้น โอ้ ปลากระเป้าเข้ามา ปลาเข็ง เอาก็สิเอาแต่ปลาเข็งครับพี่น้องมันใหญ่นี่ ที่เหลือปล่อยครับปลากระเป๋าก็มีปลาเป้าคู่หนึ่ง โอ้ย <laughs> นี่ครับแนวเขา เอาเก็บครับ นี่ครับพี่น้องปลากระเป้า เอาบ่ยอมไปได้บัดที่นี่ได้ไหม พ่องโตเสย นี่พี่น้อง <laughs> มาไป มาพ่องล่มใส่กันอีกเอ้ย นี่ครับ ครับพี่น้องเขาป้องนี่บัดนี้ <laughs> สามหลังได้โอ้ยหลัง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ครับปลาเข็งก็ได้ เหลือนั่นมันเป็นปลาที่แบบว่า ปลาเขาพอกินครับพี่น้อง <laughs> กระเดิดกระเดิดแล้วก็ปลากระเป้า ปลากระเป้าครับเดี๋ยวเขาไปคว้างนี่ครับ ปลามันเลียนอยู่ด้วยพี่น้องคือบ่เข่ารอบวะ เลียนอยู่ พี่น้องเบื้องหลังนี่รุ่นกัน <laughs> เอา หลังมันเข่าหลายโพดครับผมแต่ว่ามันเป็นปลาที่แบบว่าเขาบ่ต้องการครับ ปลาบ่ต้องการ จังได โอ้พี่น้อง <laughs> เข่าครับผม นี่ ปลาคอครับ มาแล้วครับพี่น้องโอ้ การแล้วครับการแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาพี่น้องเก็บก่อนครับ หลังนี้เป็นยังไงพี่น้องแล้วหลังนี้ก็ยานบ่ถืออยู่ครับ น้ำคือบ่คุณ เอ้า นี่ครับผม ถือแต่ปลากระเดิด <laughs> นี่ เดี๋ยวผมจะใหญ่มองใส่ร่องเบิ่งครับตัวนี้ นี่ครับผม มีปลาเข็งนำผมว่าเป็นปลากระเดิด นะปลาเข็งเอาครับผมปลาเข็งเหนียวไปปิ้งไปปนได้ครับ พี่น้องนี่ครับผลงาน เขาได้ สามสี่สามโตครับผมปลาเข็งสอง ปลาคอตัวหนึ่งกับสิบผลิต เทแล้วครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งสิเลย ปลาคอตัวหนึ่งปลาเข็งสองโตครับ ผลงานรอบสี่หาหลังเฮาใส่ไว้ บ่ถือดีปานใดครับ ครับผมมื้อนี้เฮาก็มาเลาะเบิ่งรอบครับผมหลังจากใส่ไว้สองมือสองมือสามมือนี่แหละ ได้สามโตครับพี่น้องก็ พาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผมหลังจากพี่น้องหลายคนบอกว่าอยากใส่ให้เบิ่งน้ำครับผมก็ใส่ให้เบิ่งว่าวิธีการใส่ครับผม ห้อมนี่ปลา เข่าบ่ดีปานใดครับผมมันแล่นไปทั่ว เพิ่นทางไปมันไหลครับทางไปมันไหลแล้วก็เขาเอิ้นว่า มันบ่มีหม่องห้อมจำกัดครับแต่ฟังน้ำผุนมันสิมีห้อมจำกัดให้มันแล่น มันสิแล่นไปทั่วครับมันก็ ตัวใด <laughs> แล่นมาถืกคลองกับเขาครับผม ส่วนใหญ่มันไปได้หลายหม่องครับผม มันกว้าง หาหลังหนึ่งก็ใส่บ่พอครับ ต้องใส่หลายๆ พุ้นล่ะ ครับ ใส่ซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ถ้ามันถืกบ่ดีก็ต้องย้ายหม่องครับผม แต่ว่าผมใส่ว่าคันฝนตกมันสิแล่นดีนะครับ ฝนก็บ่ตกเทื่อ ตกแต่ลิ่นๆ เพราะว่าฝั่งทางพุ้นมันส่วนใหญ่มันสิถืกแต่ปลากระสงครับผม ได้ปลากระสงหลายโพด ผมก็เลยว่า อยากมาเปลี่ยนฝั่งเบิ่ง หามันได้ปลาแนวอื่นครับผม อันนี้ก็มีปลาเข็งนำครับผม ปลาเข็ง ปลาค่อครับผม แต่ว่าก็ถืกบ่ดีท่อฝั่งพุ้นครับผม แต่ว่าเฮาก็ต้องลองหลายๆ หมายครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ